เพราะฉะนั้น ฝึกให้หนักกว่าคนอื่นพี่น้องครับ ฝึกให้หนักกว่าคนอื่น ทำให้หนักกว่าคนอื่น แล้วผลลัพธ์มันจะหอมหวานมันจะสดชื่นมันจะดีงามเสมอ ตอนฝึกอย่าสนเวลา อย่าสนฝนตกอย่าสนแดดออกอย่าสนหิวข้าว ตอนที่อาจารย์นันอยู่กรมแพทย์ทหารเรือตอนเข้าไปใหม่ๆอยากเป็นอันดับหนึ่งของรุ่นอยากสอบได้คะแนนอยากได้ที่หนึ่ง คนอื่นนอนหลับในเตียงเตียงทหารก็จะเรียงกันอย่างนี้ เราเอาผ้าห่มคลุมโปงเอาไฟฉายส่องอ่านหนังสือ ท่องหนังสือ คนอื่นหลับเราท่องหนังสือคนอื่นหลับเราอ่านคนอื่นหลับเราฝึก แล้วมันจะไม่สอบได้ที่หนึ่งได้ยังไง พอสอบได้ที่หนึ่งทุกคนเกรงใจหมดครับ พลังของความรู้พลังของทักษะพลังของการ ที่เราทำอะไรมากกว่าคนอื่น มันมีคุณค่าเสมอ นี่คือสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นในตาที่สามนี่คือสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คนหลายคนต้องให้คนมาบังคับว่าต้องทำต้องเรียนต้องฝึกต้องแต่สำหรับอาจารย์นัน ไม่ต้องมีใครมาบังคับถ้าข้าพเจ้าอยากจะรู้เรื่องนี้ข้าพเจ้าจะทนฝึกฝนเรียน